สวัสดีค่ะเด็กๆห้องทับทิมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ เด็กๆได้ชมคลิปไปแล้วมีเป็นยังไงกันบ้าง เด็กๆได้ไปสังเกตดูไหมคะว่า ชุมชนของเด็กๆมีสถานที่ใกล้เคียงอะไรบ้าง แล้ววันนี้นะคะมาเจอกับครูระดาครูระดามีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะแต่เป็นคลิปวิดีโอนะคลิปวิดีโอสั้นๆเด็กๆสามารถรับชมได้เลยนะลูกกุ๋งกิ๋งไปตลาดนะคะเชิญรับชมได้เลยค่ะ
กุ๋งกิ๋งไปตลาด เรื่องโดย มลฤดี ทองกลอย ภาพโดย ชาตรี ศรีพลแผ้ว เช้าวันอาทิตย์สดใส กุ๋งกิ๋งเล่นขายของกับน้องกระต่าย คุณแม่ชวนไปตลาดไหมลูก กุ๋งกิ๋งรีบลุกอยากไปอยากไป ตรวจดูว่ามีอะไรหมด คุณแม่จดใส่กระดาษเอาไว้ กุ๋งกิ๋งเตรียมหยิบตะกร้า ยิ้มแป้นเริงร่าอยากไปไวๆ ถึงตลาดกุ๋งกิ๋งยิ้มแฉ่ง ของสดของแห้งตั้งแผงวางขาย กุ๋งกิ๋งตามติดคุณแม่ ไม่หลงแน่ๆ แม่จูงมือเดินไป นั่นแผงขายอาหารทะเลนี่นา กุ้งหอยปูปลาวางเรียงรายมากมาย แม่เลือกซื้อปลาสดสะอาดดี กลิ่นเหม็นไม่มีเหงือกสดตาใส เดินมาถึงแผงขายเนื้อสัตว์ มีเนื้อสารพัดเลือกซื้อตามใจ เลือกซื้อเนื้อสดสีไม่คล้ำเนื้อนุ่ม กดแล้วไม่บุ๋มจึงจะปลอดภัย แผงขายผักมีผักสดสะอาด คะน้าผักกาด ถั่วหอมหัวใหญ่ ผักบุ้งกวางตุ้งกะหล่ำปลี กินผักดีดีมีวิตามินมากมาย แผงขายผลไม้ใหญ่โต ละมุดส้มโอแตงโมผลใหญ่ มังคุดกล้วยส้มลิ้นจี่ คุณแม่ใจดีแวะซื้อผลไม้ แผงขายของชำสารพัด เครื่องปรุงเครื่องเทศจัดวางเรียงราย คุณแม่ซื้อเครื่องปรุงสารพัน ทั้งน้ำปลาน้ำตาลกะปิพริกไทย แผงขายไข่มีไข่นกกระทา ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้า ไข่เป็ดไข่ไก่ ซื้อไข่ต้องคอยระวัง เพราะไข่เปลือกบางจะแตกได้ง่าย ได้ของครบตามต้องการ ซื้อไอศกรีมก่อนกลับบ้าน กุ๋งกิ๋งดีใจ ไอศกรีมหลายรสหลากสี อร่อยดีหวานเย็นชื่นใจ กลับบ้านช่วยคุณแม่ทำอาหาร กุ๋งกิ๋งสนุกสนานได้เดินไปตลาดใหญ่ ซื้อของกลับบ้านเต็มตะกร้า ตลาดจ๋า รอก่อนนะ ไว้วันหน้าไปใหม่
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอไปแล้ว นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่ากุ๋งกิ๋งไปตลาด ถ้าเด็กๆจะออกไปตลาดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าออกนอกบ้านนะคะ เด็กๆอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะลูก แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ วันนี้คุณระดาก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย